ตัวใหญ่คักแมวดิพี่น้อง ฟลุกคัดเสือเพิ่นว่า แมวแมวป่าไหมพี่น้อง นี่ ตัวบักใหญ่เลย อืม อืม เพิ่นนอนอยู่เทิงหินเพิ่นพี่น้อง นอนอยู่เทิงหินเพิ่นว่าลงมา เอาลงมาแน่นะลงมาแน่ อ่ะโอ้ยงงแงงงแง แมวป่าเด้อพี่น้องเด้อ มาอีกแล้วมาทางนี้อีกแล้วพี่น้องสองตัวสองตัว อืมเลียนลงมาหาของกินน่ะ เวทมีสองตัวเลียนลงมาพี่น้อง มองเห็นบ่ นี่ <laughs> นี่ตัวหนึ่งท้องไข่อ่องป้องนี่ <laughs> มาเที่ยวสวนสัตว์ เพิ่นสิสามารถทนหนาวได้เด้อพี่น้องอยู่ข้างนอกแต่ว่าหมู่หนึ่งอีก อันหมู่สีน้ำตาลลายๆเพิ่นสิบ่ทนหนาวได้เด้อพี่น้องจ้ะอันนี้เพิ่นสิทนหนาวได้เด้เนี่ยอืม นี่ เพิ่นทนหนาวได้ ถ้าเจ้ามีอาหารให้มันนี่มันสิมาเฟียเจ้าอยู่นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นบ่หนีจากเฮาดอก แต่มีเม็ดข้าวโพดเนาะค่ะเนาะนี่ ลืมซื้อเม็ดข้าวโพดมา นี่พี่น้องจ้ะ กวางจากธรรมชาติได้อพี่น้องนี่ เพิ่นสิปล่อยไปเลยแล้วแต่สิย่างไปไสเนี่ย แต่ถ้าผู้ใดสิให้อาหารกันให้อาหารเพิ่นเพิ่นก็มาไกลเด้อพี่น้องเด้ออืมนี่ล่ะ ธรรมชาติล้วนๆค่ะ อืม นี่นกยุงทองนะพี่น้อง นกยุง นกยุงลำแพน เพิ่นบ่ลงมา เพิ่นฆ่าเกาะอยู่เพิ่นบ่ลงมา ลงมาลำแพนให้ข่อยเมืองแหน่ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่เอ้ยมืดเนาะ มืดจึกคือมืดจึกคือ